ฮัลโหล ฮัลโหล มีแต่เสียงตัวไม่มี นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สาธิต สามทับห้า นะครับ ปัจจุบันเราเดินมาถึงเรื่องนี้แล้ว สมการเศษส่วนพหุนามก็สอบสาธิตออกบ่อยโคตร นะครับ คลิปนี้สั้นๆ นะครับ คลิปนี้สั้นๆ ไม่มีอะไร มาดูต่อเลยจะได้จบประเด็นนี้ไป นะครับ โอเค หน้าที่ ห้าสิบห้า ครับ ห้าสิบห้า อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้มีสูตรลัดให้ใช้นะ บางคนบอกพี่แป๊ก ทำไมถึงเรียกว่าสมการเศษส่วนพหุนามอ่ะ ก็ตามชื่อมันเลยครับ สมการคือมี x เศษส่วนก็คือเป็นเศษส่วนแบบนี้ พหุนามคือมีการบวกลบกันนะครับ เอาละใช้สูตรลัดได้ไหม จำวิธีการได้ไหม ใช้สูตรลัดเขาเช็คยังไงแล้วจำได้ไหม จำได้ไหมครับ เช็ค A B C D ครับ A บวก B กับ C บวก D เท่ากันไหม ข้อนี้ไม่เท่านะครับ ฝั่งนี้ได้ สอง เอ็กซ์ ลบสิบสอง แต่ฝั่งนี้ได้ สอง เอ็กซ์ ลบยี่สิบสอง ไม่เท่าครับ ไม่เท่าก็จบครับ จบเลยครับ ทำไม่ได้ต้องใช้วิธีปกติ แต่ วิธีปกติมันก็มีสอง สองแบบอีก คนเก๋ากับคนไม่เก๋า มีสองแบบอีก คนเก๋ากับคนไม่เก๋า ถ้าคนไม่เก๋าเขาจะคูณไขว้ คูณไขว้ แล้วก็ไขว้ไปไขว้มา โอ้โห ได้สมการยาวสุดๆ ถ้าไม่เก๋าคือไม่คิดจะตกแต่งอะไรเลยอ่ะ แต่ถ้าเก๋าเขาจะทำแบบนี้ครับ เขาจะเอาส่วนทั้งสี่ตัวเนี่ยมากำหนดเป็นตัวแปรใหม่ก่อน นะครับ นี่ ดูนี้นิดนึงก่อน พวกเก๋าเขาทำยังไงดูนี่ครับ เขาจะไม่ยอมคูณไขว้ตั้งแต่แรกครับ เพราะเขากลัวสติแตก ถ้าเก๋าเนี่ยจะเรียก x ลบแปด x ลบสี่ x ลบเก้า x ลบสิบสาม เนี่ยว่า a b c d ก่อน นะครับ เสร็จแล้วข้างบนของมันแต่ละคู่เนี่ย เช่นคู่ของมันคือ x ลบเจ็ด สอง x ลบสิบเจ็ด เนี่ยของแต่ละคู่ก็มาเขียน เขียนเรียงตามลำดับ โอเคไหมครับ เอาละ ตรงนี้ลูกจดก่อน พี่แบ็คคอยเลย ไม่ต้องพอสจดก่อน <laughs> จดก่อน จดก่อน ใครไม่เก๋าก็คูณไขว้แต่แรกครับ ใครเก๋าก็เปลี่ยนตัวแปรนิดนึงก่อน นะครับ เอาละ ถ้าจดเสร็จแล้วมาดูครับ x ลบแปด กับ x ลบเจ็ด เนี่ย ก็คือตัวบนกับตัวล่างใช่ไหม รู้ว่าใครมากใครน้อย ใครมากใครน้อย ลบเจ็ดกับลบแปดนี่ใครมากกว่ากัน ลบเจ็ดมากกว่านะ เพราะลบมากมีค่าน้อย ลบน้อยมีค่ามาก ลบเจ็ดมากกว่าลบแปดอยู่หนึ่งครับ ลบเจ็ดมากกว่าลบแปดอยู่หนึ่ง แสดงว่าเราจะเรียก x ลบเจ็ดว่า a บวกหนึ่งครับ อ่า A บวกหนึ่ง โอเคไหมครับ ต่อไปครับ x ลบสี่ครูแบ็กเรียก b สอง x ลบเจ็ดเรียกอะไรครับที่เกี่ยวกับ b บางคนบอกพี่แบ็ก b บวกสามไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ ลูกสังเกตนะ ไอ้นี่มัน x ไอ้นี่มัน สอง x นะ เพราะนั้นจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้เนี่ย จะบอกว่า b เฉยๆไม่ได้นะ นะครับ ตรงนี้ลูกไม่ต้องจดลูกดูพี่แป๊กนะ ฟังพี่แป๊กก่อน ประเด็นนี้ก่อน x ลบเจ็ด x ลบสี่ก่อน ประเด็นนี้ก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันเรียก อ่า ตรงนี้ก่อน x ลบสี่ใช่ไหม x ลบสี่คือ b นะ ดูที่ครูแป๊กเขียนนะ ไม่ต้องไปดูตรงอื่นนะ ดูที่ครูแป๊กเขียนก่อน x ลบสี่คือ b ก่อน ดูดูประเด็นนี้ก่อน ถ้า สอง บี อ่ะ ถ้า สอง บี อ่ะ ก็ x ลบสี่ สองครั้ง ก็คือ สอง x ลบแปด ถูกไหม ถ้า สอง บี ก็ สอง x ลบแปด แล้วถ้า สอง x ลบเจ็ด อ่ะ คืออะไร ก็คือ สอง บี บวกหนึ่งครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าลูกเอาลบแปดมาบวกหนึ่งจะกลายเป็นลบเจ็ดไง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้จึงเป็น สอง บี บวกหนึ่งครับ อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ x ลบเก้าคือ c สอง x ลบสิบเจ็ด ก็คือ สอง c บวกหนึ่ง x ลบสิบสาม กับ x ลบสิบสอง ไอ้นี่คือต่างกันหนึ่งเฉยๆ ตัวนี้มากตัวนี้น้อย โอเคไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครเก๋าต้องเริ่มต้นแบบนี้ครับ ถามว่าพี่แป๊กไม่เก๋าอ่ะ เริ่มต้นปกติได้ไหม คูณไขว้เลยได้ไหม ไปลองดูครับ ไม่ขัดศรัทธาครับ ไปลองคูณไขว้ตั้งแต่แรกดูแล้วก็ทำตามขั้นตอนไปแล้วนรกแตกเลยฮะ คำว่านรกแตกคือสมการยาวมาก ได้กำลังเยอะ ได้เป็นกำลังสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ กว่าจะแยกได้ แยก factor ได้ตายก่อนเนี่ย เอาละ พอลูกแยกเป็น A B C D บนล่างบนล่างได้แล้วนะครับ อันนี้อยู่บนนี้อยู่ล่างนะ บนล่าง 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 สี่ชุดแทนค่าเปรี้ยงลงไปได้แบบนี้ฮะ อ่า ได้อย่างนี้ครับ แทนค่าลงไปครับ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อพี่แปรกดูนี่ฮะ ตรงนี้จดก่อนจดก่อน แทนค่าลงไปในโจทย์ เสร็จแล้วดูนะครับ A หาร A หนึ่ง หาร A สอง บี หาร B หนึ่ง หาร B สอง C หาร C หนึ่ง หาร C D หาร D หนึ่ง หาร D ครับ อีกทีครับ A หาร A หนึ่ง หาร A สอง บี หาร B หนึ่ง หาร B ได้แบบนี้ครับ A หาร A ได้หนึ่ง หนึ่งหาร A ได้หนึ่งส่วน A สอง B หาร B ได้สอง หนึ่งหาร B ได้หนึ่งส่วน B สอง C หาร C ได้สองเรียงไป ต่อไปสังเกตตัวเลขครับ มีหนึ่งมีสองมีสองมีหนึ่งเจ้าฮะ มีหนึ่งมีสองมีสองมีหนึ่งเป็นสามทั้งคู่เจ้าครับเลยเหลือแค่นี้ครับ A B C D โอ้โห ก็เลยบอกไงครับว่า จากโจทย์ยาวเหยียด x วุ่นวายก่ายกองทั้งบนทั้งล่างเปลี่ยนตัวแปรโป้งเดียวออกมาสวยงามเลยครับฟึบ แต่ก็ยัง น่าอนาถอยู่นิดนึงตรง บวกกันแล้วไม่เท่ากันใช้สูตรลัดไม่ได้ครับ ประเด็นนี้ก็เลยเซ็งเล็กน้อยนะฮะบวกกันเนี่ย x ลบแปด x ลบสี่เนี่ยบวกกันกับสองฝั่งนี้ไม่เท่าสูตรลัดใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำไงพี่แป๊ก คูณไขว้ตามระบบครับ x ลบสี่คูณหนึ่ง x ลบสี่ x ลบแปดคูณหนึ่ง x ลบแปดข้างล่างคูณกันครับ แล้วตอน x ลบสี่คูณหนึ่งกับ x ลบแปดคูณหนึ่งต้องเอามาบวกกันอีกทีด้วยนะครับเหมือนการบวกลบเศษส่วนน่ะ ตอนเราเด็กๆอ่ะบวกลบเศษส่วนแบบคูณไขว้อ่ะ นี่เหมือนกัน x ลบสิบสามคูณหนึ่ง x ลบเก้าคูณหนึ่งใช่ไหมแล้วข้างล่างคูณกันได้แบบนี้ สองอันนี้ไม่เท่ากันจะบอกเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับทำไงต่อพี่แป๊กคูณไขว้อีกทีครับไขว้นี่ไขว้นี่อีกทีครับตัวนี้ขึ้นไปคูณก้อนนู้นตัวนู้นขึ้นไปคูณก้อนนี้ ได้สมการออกมาแบบนี้ นี่ฮะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้คือใช้สูตรลัดไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีคูณไขว้ไล่ลงมาแต่ถ้าใครไม่แต่งโจทย์ก่อนนะ สมการยาวกว่านี้อีก เยอะกว่านี้อีก นี่คือแต่งแล้วนะนี่กระทัดรัดแล้วนะครับ แต่งให้ออกมาหน้าตาสวยงามแล้วโดยการเปลี่ยนเป็น A B C D นะครับแต่ถ้าลูกไม่เปลี่ยนเป็น A B C D แล้วทำแบบนี้ตั้งแต่แรกโอ้โหยาวกว่านี้เป็นร้อยเท่าเลยฮะ ตรงนี้ลูกก็แก้สมการครับไอ้นี้คูณนี้ได้นี้ใช่ไหมนี้คูณนี้ได้นี้ นะครับโชคดีที่อะไรครับที่มันมี สอง x กำลังสามเหมือนกันสองฝั่งเลยตัดทิ้ง ที่เหลือก็เหลือเป็นสมการกำลังสองใช่ไหมครับ ย้ายข้าง ย้ายข้างมาฝั่งเดียวกันจับเท่ากับศูนย์ ตรงนี้เอาสิบหารแล้วก็แยก factor แล้วก็ตอบครับจบเลยครับ รอรอครับ ข้อนี้ไม่เคยออกสาธิตครับไม่ต้องกลัว ข้อนี้ครูแป๊กแค่เอามาให้ดูว่าถ้า ใช้สูตรลัดไม่ได้ ทำยังไง นะครับแต่สาธิตตั้งแต่ออกมาสูตรลัดใช้ได้ทุกข้อครับไปเปิดดูย้อนหลังได้เลย สูตรลัดใช้ได้ทุกข้อนะครับ โอเคครับสมการเศษส่วนพหุนามสวัสดี
แทน